วันที่ 29 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายศักดา บรรดาศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานกล่าวเปิดงาน แรงงานสานสัมพันธ์ รวมพลังต้านภัยยาเสพติด เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ ประจำปี 2565 ณ โรงเรียนสตรีอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง จัดขึ้นโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด มีการจัดกิจกรรมเดินขบวนแสดงพลังต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมแข่งขันกีฬาฟุตซอล กีฬามหาสนุก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สถานประกอบกิจการ สหภาพแรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอไทย กลุ่มแรงงานนอกระบบ อาสาสมัครแรงงาน และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงาน โดยปฏิบัติตามมาตรการภายใต้การควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด